เอ่อชื่อเฉลิมเกียรติครับ จบจากคลองหกภาพยนตร์ครับ ก็เรื่องนี้ทำเพราะว่าตอนนั้นอยู่ช่วงทำ thesis อยู่ครับ แล้วก็เอออยากทำเรื่องนี้เป็นเหมือนจดหมายให้อาจารย์นะครับ ว่าผมเรียนที่นี่มาสี่ปีแล้วผมรู้สึกยังไงอะครับ รู้สึกยังไง ก็เลยทำออกมาอย่างเงี้ยครับ จริงๆตอนแรกเขียนเป็นเหมือนเป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับคณะตัวเองเลยว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าคง เพราะตอนนั้นหน้าคณะมันมีแบบการทำอะไรใหม่สักอย่างพื้นใหม่เลยก็ ก็เลยเขียนเลยได้แรงบันดาลใจเขียนเรื่องเกี่ยวกับความเสื่อมทรามในคณะอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายก็ลดทอนมาเหลือประมาณเนี้ยครับ เพราะตอนนั้นก็วุ่นทำ thesis อยู่
สังเกตว่าภาพมันจะซ้ำๆป่ะ
ใช่
แต่มันจะมี detail บางอย่างที่มันจะไม่เหมือนเดิม
เพราะรู้สึกอย่างนั้นกับอาจารย์ที่คณะว่ามันเป็นลูปอย่างเงี้ย เหมือนมันเหมือนจะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้คนที่เรียนหลังรุ่นผม ผมก็คิดว่ามันก็คงจะมืดยิ่งกว่านี้ครับ
อืมแล้วใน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 ความมืดมันเหมือนมีมีเสียงอะไรเล็กๆมันมันมันใส่เสียงอะไรเข้าไปในความมืดบ้างครับ
อ๋อ ก็เป็นเสียง ambient ของภายในภายในพิพิธภัณฑ์นั่นแหละครับ
อ๋อแล้วตอนตอนทำใส่อะไรไปบ้างอะครับไม่ถึง
อ๋อ เสียงคือใส่ทีหลังครับ แต่แต่ก็คิดว่าจะให้มันเป็นเสียงยาวอะไรเงี้ย
อ่า
ผ่านไหมคะ อีสิบ
อ๋อ thesis ไม่ได้ทำอันนี้ครับ แต่คืออยู่ทำช่วงระหว่างตอนทำ thesis
ทีสิทีสิคือเรื่องไหน
ดอนเพลิงปะ
ที่ทำเป็นไออ๋อไม่ใช่ thesis ทำเป็นไอสามมิติ
อ๋อ
ที่ทำ
แล้วอาจารย์ดูอาจารย์ได้รับจดหมายแล้วว่าไง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ให้อาจารย์ไม่ได้ส่งไปให้
ทำไมอะครับอุตส่าห์ทำสาร
ส่งไปเขาก็อ่านไม่รู้เรื่อง
แล้วตอนตอนฉากที่มันสว่างสุดท้ายที่มันเหมือนมีมีผู้หญิงหลอนๆใช่ไหมครับออกมาจากมุม
อ๋อ
เป็นเป็นสัญญาอะไรไหมครับ
เปล่าคือเธอเดินจากไหนก็ไม่รู้ครับแล้วก็เข้าเฟรม
อ้าวจริงเหรอครับอ๋อ
จริงๆ
ทำไมเขาเดินโอเคครับ
คือเขาไม่รู้ว่าตรงนั้นกำลังกับผมกำลังถ่ายอยู่แล้วก็
อ๋อมันมืดอยู่เนาะเขาเลยอืม
ก็เดิน เดินเข้าไป
ถ่ายถ่ายที่ไหนอะฮะ
ซึ้ง
ถ่ายในคณะครับ
อ๋อ
ใกล้ๆห้องภาพ
คือถ่ายตอนกลางคืนใช่ไหม
ถ่ายตอนกลางวัน
ถ่ายเป็น day for night เหรอ
เปล่าก็คือปรับให้ให้สีมันซีดลงเฉย
อ๋อแล้วคือภาพมันสว่างมันหมายถึงว่าไงตอนถ่ายจริงคือภาพมัน
จริงๆไม่ไม่ได้จัดไฟอะไรก็มีแค่ไฟดวงเดียวที่ยิงไปให้เหมือนแสงส่องไปเฉย
ไม่มืด ก็คือจริงๆมันจะดูสว่างกว่าเยอะเนี่ยปรับในคอม
ก็ใช่ให้มันมืดลง
อ๋อ
แล้วผู้ชายที่ นอนบนบันไดอะครับ
อ๋อก็เพื่อนผมนะ
นอนเล่นเหรอ
ใช่ครับเขาเป็นประติมากรรมหนึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
อ๋อเป็นประติมากรรมอืม